สวัสดีครับ ผมจารย์ปุ๋ยนะครับ วันนี้มาสอน Solo เพลง ซาโยนาระนะครับ ของวง Mild นะครับ ซิงเกิลใหม่ เพลงนี้ผมแกะอยู่ในคีย์ G ท่อนแรกนะครับ ผมเล่นช่องที่ 10 สาย 5 ก่อน 12 สาย 4 11 12 14 2 รอบ 16 สไลด์กลับมา 12เอาใหม่นะครับ ตัวนี้เล่นนิ้วเดียวนะฮะ ดีดสไลด์ 9 7 สไลด์ช่องที่ 7 มาช่องที่ 9 ต่อไป 10 12 10 12 สไลด์ 12 2 รอบ 14 12 14 สไลด์มา 16 14 15 14 16 15 ตัวนี้มันจะเป็นท่อนรันยาวหน่อยนะครับ มันเล่น unison ฮะ 2 ตัวนะครับ อย่างนี้ก็ได้ แต่ท่อนหลังนี่สิ ท่อนหลังเนี่ยจะเป็นการเล่น pedal point ฮะ ช่องที่ 19 15 hammer on นะ 15 17 สาย 2 นะครับ อันนี้สาย 1 15 15 สาย 1 15 สาย 1 นะ แล้วก็ 17 สาย 1 แล้วก็ เนี่ย เอามี 2 รอบนะครับ รอบแรกก่อน ให้ฝึกซ้อมท่อนนี้ไปก่อนนะฮะ แล้วมันก็จะเริ่มใหม่ เนี่ยจบช่องนี้ต้องมี 22 เฟสนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองเล่นทั้งหมดให้ดูก่อนนะครับ ช้าๆ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นเท่ากับ tempo ของเพลงนะครับ ประมาณนี้ครับ เอาคร่าวๆก่อนคร่าวๆก่อน ดูช่องที่ผมเล่นให้ดูนะครับ เพลงนี้ผมก็เพิ่งแกะเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็สอนเลยครับผม ลองดูนะครับ ฝึกให้สนุกนะครับผม สวัสดีครับ